สวัสดีครับผม เอ่อ สวัสดีครับอ่าพี่ที่น้องชาวไทยข้างลำปาวและก็พี่น้องปองไปทั่วประเทศนะครับผม เอ่อ ผม เมื่อนี้ก็ จะได้มาฝากเพลงของประประจำเดือนตุลานะครับ เดือนตุลาคมที่สัญญากันไว้อ่า ศิลปิน ที่เฮาสินำเสนอเป็นศิลปินผู้หญิงครับ ชื่อ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ชื่อน้องอุ้มอ่าศิรินทานะครับของไทเขื่อนลำปาว จะลงผลงานในวันที่ยี่สิบหกนี้ครับแต่ว่าปล่อย teaser มาแล้วอ่า teaser ออกมาแล้วครับผม ทุกคนก็จะได้รับชมรับฟังละอ่าในวันที่ยี่สิบหกนี้ก็จะเป็น อ่าซิงเกิลเต็มอัลบั้มเต็มชุดเต็มเพลงเต็มของเพิ่น นะครับ อ่ารับประกันความม่วนความไพเราะครับผมการจังไหนก็ อยากให้พี่น้องเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามารับฟัง อ่าแล้วก็ คอยกันเป็นกำลังใจให้กำลังใจแค่กดเข้ามาเบิ่ง นะครับของทางช่องทาง YouTube นะครับของไทเขื่อนลำปาวจังไหนจังไหนก็ ขอแห้งกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ชาวไทเขื่อนไทเขื่อนลำปาว เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ให้ลูกหลานของบ้านของเรานะครับอ่าชื่อผลงานเพลงสาวอุบลสาวอุบล คอยอ้ายนะครับของอุ้มศิรินทา ในเขื่อนลำปาวจังไหนก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กด Subscribe นะครับผมทางช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็ติดตามอีกช่องนึงก็คือช่องเพจ Facebook ของไทเขื่อนลำปาวนะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับอีกงานเด้อพี่น้องเอ้ยซอยเป็นกำลังใจแน่สวัสดีครับผม